สวัสดีครับผมเน studio indy นะครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องอ่าตอนแรกก็มาตกปลาครับมาอย่างนี้ก็มาครับอ่าลุงแสบครับลุงพอคือเก่าละ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็นี่ครับสถานที่มา ตกปลาครับมื้อนี้แต่ว่าบ่คือ ก็เลยตาหากินให้จังไดบุมาพ่อยังลุงแสบมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเบิ่งแนวใดนี่
สิฟ้าเอามีมเข้ามาเนี่ย
<laughs> คือปลาคือสิบ่คือมันว่าเฮ้ย <laughs> ใส่ห้างมันอยู่ใจอะลุงแสบ โอ้
นั่นนั่น
ห้างตรงเติบอยู่ครับ จังใดเฮากระถาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าวิธีการนี่ง่ายๆแม่นบ่ลุงแสบนี่อันนี้อุปกรณ์นี่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อการนี่โดยเฉพาะแม่นบ่นี่
อืม แม่
โอ้
ป้องกันไฟป่าพร้อม
<laughs> เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งแล้วครับพี่น้องว่า ทางมันเข้าง่ายเอามานี่ดูอันนี้ซอยถือมานี้
เดี๋ยวให้ไฟมันติดกัน
เนี่ยครับ อันนี้ก็ห้วยอยู่บ้านนะครับ ปลาขึ้นหลายครับครับพี่น้องแต่ว่ามันหัง บ่เอาเงี้ยเนาะลุงแสบเนาะมันจบด็อกเตอร์
ป่าบ่กิน
ปลาน้องนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้องอยู่ข้างบ้านนี่ละ
หลังตู่พญปูน
อุปกรณ์กับบ่มีอย่างไรครับสำหรับที่เสียว ที่เสียวมิมเบิกเด้อครับพี่น้องปลาก็ขึ้นคักขึ้นเนี่ยแต่ตอนนี้โฟกัสมาก่อนนี่กันครับมิม
อ๋อ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไฟหลุดไฟหลุดไฟหลุด
แลนบ่ได้เด้ลุงแสบ ขึ้นงาไหมนี่นี่ บ่มีโอกาสแก้ตัวเลยเด้ เออโอ้ห่างใหญ่อยู่เนาะลุงแสบเนาะ
อืม
บ่แม่นมันมาอยู่ใหม่บ่ลุงแสบเพิ่นจังได นี่ครับพี่น้องวิธีการเอา ตาหากิน พอดีพอดี
โอ้ยมันแดง
ว่าแต่ออกจากบ้านเนาะลุงแสบเนาะบ่ได้แนวหนึงก็ต้องได้แนวหนึงแม่นบ่
งาน นี่มาแดงพร้อม
ผมเห็นทางอื่นเขาเอาอันยาสูบนี่ทางนี้คือบ่ได้ใส่ยาสูบของเขาอะลุงแสบคือจังไดเฮ้ยแบบนี้ก็ง่ายคือกันติ
สูบยาบ่เป็นครับ
<laughs> นี่ครับความ กะบ่เอายากปานใดเนาะลุงแสบเนาะสำหรับห้างนี้
นี่บ่
แต่สิยากแน่แต่มดแดงแล้วครับนี่ นี่ครับห้างโอ้ยห้างงามครับเลี้ยงหุ้ยเลยครับพี่น้อง ถือว่าหมัน มากอะคนหมันมันก็ต้องหมันแม่นบ่ลุงแสบบ่ได้แนวหนึงก็ต้องได้แนวหนึงแม่นบ่
แม่น
โอ้
เดี๋ยวลมกับขาก่อนนั่งไง
อันนี้อุปสรรคกะมีแค่พื้นที่เขาครับพี่น้องได้ไต่ขอนมากครับ บ่ได้ปีนกกไม้คือเขา ถอยบ่ได้ครับคันมาหอดนี่มันบ่ลูกแสบ <laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ข้างงามครับ
ใส่อะไรขี้หม้อดิ
เอาคิมนะ
ขี้หน่อยไหม
คิมน้อยยืมเจ้าได้ล่ะ
เอาตกลงใส่นอกบ้าน ตกใส่
คิมน้อยยืมเจ้า
ตกใส่บ่มา
ยืมเจ้าได้ล่ะบ่แม่นจะนิบเอาไว้ดอก
เน็บใส่กระเป๋ากางเกงนะ
บ่ให้เจ้าบ่ได้ใส่ไว้ข้างหลังเด้เจ้าไว้ใส่ไว้ข้างหน้าบ่
ตกแล้วตกใส่
เอาคีมใหญ่บ้าง วิธีการเอาง่ายๆ
เอาขึ้นหน่อย
คีมหน่อยหาพ่อ
ตกใส่เนาะ
เจ้าเดให้แต่แต่คีมใหญ่ เดี๋ยวค่อยหา คีมใหญ่หนีบไปได้คือ กันทางบ้านโคก กันทางบ้านโคกเอาเขาสิบอกว่าขัน ขันเป้าแล้วเขาจะบอกบนบนประมาณนี้ครับพี่น้องแต่ทางนี้บ่ต้องบนครับ หนีบหนีบค้อนคือจบครับ อุปกรณ์ก็บ่เอื้ออำนวยของดีก็จักตกตรงหม่องใด มีแต่ของเหย้าครับนี่ โอ้มันจะ เห็ด ค้อนใส่ก็เคี่ยไหลเนาะ
อืมเชื่ออะไร
เออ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 อย่ากัดกัน เออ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 อุ้ย เรียบร้อยครับผม โอ้ห่างงามครับ แม่มข้างล่างมันก็ติดไอ้ งามมันตัวลูกแสบ นิบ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 หักหักหัก ห้างแตกแล้ว
นั่น
โอ้โห อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเดี๋ยวเย้บ้าลูกแสบ เออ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 อุ้ยอุ้ยเออ
มดแดงนี่เด่น
ยังว่าหัวแดงเลย เอาที่
จับจับจับพี่จับพี่
โอ้ แบบใกล้ชิดเลยครับผม โอ้ยางถอยหลังบัดนี้ตายกู
ใช่มดแดงด้วย
นี่ครับพี่น้องสร้างมา ไต่งาใหม่มากสิละ
นี่แหละนี่แหละนี่ที่
เนี่ยครับมองหาปลา ปลาขึ้นหลายครับแต่ว่า มันห่างจากสลัดแน่จังหน่อย โอ้ห้างนี่สุดเลย ก็แม่นอยู่ กรุงเทพนี่ สองร้อยกว่าผมได้ในห้างนี่ ลุงแสบมาถือให้ไทยเป็น แบบเจ้าบาทนะ โอ้สุดยอดนะครับลุงแสบผลงาน
สุดยอดครับ
เอาไงเนาะ
ครับผม
มันบก
มันอยู่นอก
<laughs> มันอยู่นอกโอโอเคครับเอ่อประมาณนี้ละ จังใดก็ฝากติดตามได้เลยครับผมอ่าคลิปนี้หลังจากที่ได้อัพลง YouTube แล้วคัน มักกะซอยกดไลค์กดแชร์มันบ่ลุงแสบเนาะ
ครับผม
จังใดกะสำนีละครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ